ร้านยอดชาเชียงใหม่ค่ะ เอวิอยู่ที่สาขาโลตัสแครายนะคะ ร้านนี้นะคะเขาจะอยู่ใน food court นะ โอ้โห เมนูมีเยอะแยะมากมายสั่งไม่ถูกเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่เป็นไรเราต้องเอาตัว original มาก่อนเลยนะคะนะ เป็นตัวชาไทยหอมต้นตำรับเชียงใหม่นะคะนะโอ้ยตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่น 2 แก้ว100นะคะแหมโปรโมชั่นน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชานะ เลือกเข้มกลางอ่อนก็ได้นะเอวิเลือกเข้มนะ แล้วก็หวานปกตินะคะเอารอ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  เดี๋ยวฉันก็ได้มาแล้วค่ะ ในราคา 2 แก้ว 100 บาทนะคะถามว่าใครกินเอาไม่เป็นไรละเขาลดราคาไง ซื้อมาก่อนตามนั้นค่ะ อะไรนี้ก็ต้องลองกินดูก่อนนะคะ จะได้พูดได้ว่ามันอร่อยจริงไหม เฮ้ยเข้มข้นอันนี้เราไม่ได้ลดความหวานหรือไม่ได้ลดอะไรเลยนะ ก็คือแบบ เอาแบบ ปกติธรรมชาติธรรมดาเลยค่ะ ก็เลือกแบบคั่วเข้ม ชาคั่วเข้มเนาะ original เข้ม ส่วนตัวว่าเข้มไม่เท่าตามืออ่ะ มันกลมกล่อมมันกำลังนัวกำลังดีเลยค่ะ ก็โอเคนะ 2 แก้ว100อะไรอย่างงี้ แก้วหนึ่งกินกี่โมงแล้วนอนกี่โมง อันนี้อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อีกอันเป็นชาดำลำไยนะเอากลับมากินที่บ้านนะเขาก็มีใส่เนื้อลำไยให้นิดหน่อยนะคะนะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะไม่ได้เอาความหวานน้อยหรืออะไรเป็นหวานปกตินะคะเขาก็ไม่ได้หวานมากนะก็กำลังอร่อยเลยค่ะมีกลิ่นลำไยชัดเจนค่ะ